ร้านจุจวดเนาะนะครับ จะไป ออกงานนะครับ วันนี้ งานนอกนะครับผม จะไปทำอะไรนะครับ พาไป ชมนะครับ นี่ บักคักเลยครับพี่น้อง วันนี้จะไปออกงาน ลาบโลกนะครับ <laughs> อาจารย์เอ่อ อภัยเนาะนะครับ ไปออกงานนะครับ ขางัวกับ เอ่อพ่อ งัวนะครับ เตรียมเครื่องครับ บรรยากาศเนาะพี่น้อง ตั้งใจนะครับ วันนี้ ที่ร้านไม่ได้ร้องเพลงนะครับ จะไป เฮ็ดก้อยนะครับ ไม่ได้ร้องเพลงเนาะนะครับ แต่เป็นกำลังใจนำนะครับพี่น้องเนาะ งานจวดจวด นี่หยุดไปงานนอกนะครับ ไปครับ ลุย จวด นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชม
สุดยอดครับ
บรรยากาศนะครับ
เชียร์ของพี่น้องชาวชัยภูมิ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 
ร้าน จวดนะครับออกงานนอกนะครับ
ชัยภูมิมีทุกคน
เป็น จะเป็นยังไงเนาะนะครับ
เนี่ยบอลมาครับไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็ทำประตูครับเสาสอง
ไป ชมกัน บรรยากาศโอ้
ทีหนึ่ง อยากเข้ามาครับดูเอาละครับบอลเรียง
บรรยากาศครับ
ยิงครับ ไม่มีอะไรครับผู้รักษาประตูบอกว่าปล่อยครับแล้วก็สตวเฉยเลย
นี่ครับ
เอาละครับฝั่งขวา
จวดแชมป์โลกนะครับ
มาลั่นครับ ขยับมาครับช้าแต่ฟ้าสอนลูกงามได้บอลบังครับดีมากครับส่วนเก้าเก้าดูจังหวะตามเบียดตามเสียดพลิกแรงก็เอาแล้วแม่สายแรกแม่
บอลงานนอก นี่พระจันทร์อภัยนะครับ บรรยากาศ
ลุ้นครับแต่ผู้รักษาประตูก็ยังเตือนอยู่ที่ถูกทางครับ
กีฬา
แม่กองเชียร์ชัยภูมิครับ
กีฬาฟุตบอลเนาะนะครับ
กองเชียร์ของ ผู้ทีมทีมชาติไทยก็
บรรยากาศ
ดูครับดูจังหวะนี้ครับ
นี้
ไหล
ร้านจวดอ่า
บอลสวยมาแล้วครับดูจังหวะ
เหมางานนอกนะครับ วันนี้เหมางานนอกนะครับ
เข้าทางแล้วโอ้โห
บอลนะครับ
หายครับลูกนี้ครับ แม่แต่เป็นวันแรกมั่นใจแล้วครับ อย่าดีจ้ามาเลยจ้า
บรรยากาศครับ
เอาละครับดูจังหวะนี้โคราช ขยับขึ้นมาครับสีมาแล้ว
งานกีฬานะครับอาจารย์
บอลสวยเข้ามาตรงกลาง
งานกีฬาเนาะ เออ
ดูครับขยับโอ้โห เอาชนะตะวันนักสู้กันครับ ดูครับดูดูเขาเราลูกน้อยสวนแล้วประเภทการเล่นแทนเอาหลาปุ๋ยกับฝั่งนี้ที่จังหวัดสำคัญ อันหันขึ้นมาผิดถึงจังหวะไปสุดประตูจังหวะนี้เพราะเพราะครับยาวมาที่ หมายเลขสิบเอ็ดแม่ยังเอาตัวรอดครับเบอร์สองร่วมด้วยช่วยกันวางบอลหนีไปจากขวาที่หนักเกินนิดหนึ่งสามเหลี่ยมชิงดูเด้ง
แซ่บงามครับลาบ
บอลลงพื้นดูขยับขวางไว้เดินหน้าท้าชนไม่ไหวครับยืดไปก่อนแล้วครับเคาะเข้าในหมายเลขเก้ามาบอลถอยร่นตั้งตัวกันใหม่ครับตัวสุดท้าย ผู้รักษาประตูครับ ขอบอลยาว ยาวขึ้นมาดูครับเห็นบอลออกเข้าทางเด้งไปที่หนึ่งนั่น อยากเอาตัวรอดครับความไวของปีศาจเอาแล้วครับโชนโอ้อ้าวอ้าวอ้าวจ้า
ครับดูนะครับ
จ้า จ้า จ้า
เมื่อคืนนึงอ่ะออสเตรเลียเว้ย
ว่าล็อกหลอกดูจะเข้ามาตัวเองแม่เต้นหน้าบ้านแน่ ไม่เห็นลงส่งให้กับน้ำตาลง เอาใหม่ครับ ทีหลังจะทันก็สบาย อย่าเอาขึ้นมาเข้าฮอกครับหัวดำไป หัวเข้าฮอก ผู้รักษาประตูโอ้ยจะไก่จะดำแล้วเอาไอ้สักหนึ่งลูกก่อนนะครับเป็นสบาย ดูครับหัวที่หัวดำไหลบังขวาง พอไม่พอพอไม่พอพอโอ้ยเล่นเชิงมาแล้วครับตามบทตามที่ตามที่สบายมากครับอุบลราชธานี ดูขวาครับบุรีรัมย์ เย็บไปกลางโอ้ โอ้ หายใจม่วงครับ ดู ท้องถนนครับ นี่คืออาชีพหลักของ
ดูครับ
พี่น้องชาวตำรวจทางหลวงครับดูแล
จวดครับจวดจัดเลยครับ
สวัสดิภาพพี่น้องที่ใช้ ยานพาหนะครับ
อร่อยไหมครับพี่
ถนนหลวงต่างๆใน
เยี่ยมครับเยี่ยม
ประเทศไทยนะครับขอบคุณมากครับที่อนุเคราะห์เอื้ออำนวยครับในการสัญจรไปมา
นี่นะครับ
ได้ภาพให้ครับ ก็ เอาละครับ เพียงแพ้ ก็ต้องลุยต่อไปครับ ไม่เจอใครที่ใครใหญ่เหงาครับ มีสู้กันต้องมาสู้กันครับ มีใครเหงา